เกียร์ตรเจอกับเนี่ย
เนี่ยน้องไม่น้องโอ้ ไปตั้งขวางเขาเลยเนาะ นอใครถอดล่ะ
งานนี้เป็นตั้งแต่ดู แล้วหลังรู้ไหมแล้วหลังกลองรู้ไหม เตะเราต้องกลองรู้ไหม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับ ช็อป CP ครับโดยคนินทรฟู้ดครับวันนี้ช่าง กระจกมาแล้วครับ ช่างร่วมเนาะพี่ร่วมครับถือว่าเป็นช่าง อันดับหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์นะครับคนนี้ นะ เรารู้จักท่านมานานท่านมาดูแลเรื่องของกระจกให้เรามาทุกที่ครับ ใช้บริการพี่เข้ามาเป็น10 ปีฮะ รู้จักกันมานานแล้วก็วันนี้ก็ เก็บตัวเก่าครับเก็บอุปกรณ์เก่าของพวกเราครับที่ถอดจากเมืองสุรินทร์มาครับ แล้วก็มาใส่อยู่นี่ครับเพื่อความประหยัดครับประหยัดครับ สโลแกนตอนนี้คือประหยัดอย่างเดียวครับ นี่ฮะ ไม่ใส่กระจกพี่นั่นเปลี่ยนใจแล้วกระจกมีแล้วใส่กระจกเลย เมื่อกี้มาก็เลย เปลี่ยนแผนครับช่างก็ทำให้เราก็ถือว่าสุดยอดครับ เปลี่ยนแผนใหม่ครับมาคนละแผนแล้วเมื่อกี้ เราเปลี่ยนแผนกันใหม่ เย็นนี้ครับ มีความเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับเย็นนี้ ไปเสียบนู่นพี่นั่นเหรอ พี่นั่นถ้าสายเยอะเสียบจากนู่นมาเลยสายเยอะ อัปเดตหน้างานของพวกเราครับวันนี้ อัปเดตช่วงกำลังก่อสร้างครับของช่างครับ อีกไม่กี่อึดใจก็น่าจะจบครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกครับด้านหน้าเป็นกระจกครับและด้านข้างก็กระจกประมาณเกือบ2 เมตรครับที่เหลือก็จะเป็นการก่ออิฐขึ้นไปแทนครับผมเนาะ พอดีว่าจะทำเป็นตรงนี้เป็นประตูม้วนครับเลยเปลี่ยนใจครับเนาะ ก็เลยคุยกับช่างใหม่ครับช่างมาถึงก็เลยทำให้เราใหม่ครับเนาะก็ขอบคุณช่างมากๆครับ
ไปแล้วจบเยอะ
อันนี้ช่างมือหนึ่งนะเนาะเป็นช่างที่ มีความสามารถเรื่องของการทำ กระจกครับ อุปกรณ์ของท่านทันสมัยมากครับ ไม่ธรรมดาครับ ถึงคนจะแก่ครับแต่ว่าทันอุปกรณ์ทันสมัยครับ คนรุ่นเก่าอยู่ครับเนี่ย เป็นช่างรุ่นดึกดำบรรพ์ครับ ถ้าเรื่องกระจกเรื่องอลูมิเนียมก็ต้องถามช่างร่วมครับถ้าอยู่ในเมืองสุรินทร์ต้องรู้จักช่างครับเนาะ นี่ฮะ ร้านเราน่าจะจบเร็วๆนี้นะฮะ โรงงานเยอะกันนะอยู่ข้างในบ่ ได้สำเร็จรุ่ร่วงไปแล้วครับผมกับ ร้านของพวกเราครับ พอดีมาแล้วเปลี่ยนแผนครับช่างก็เลย จัดการให้เราใหม่ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยครับ
แยกกันจะมางานเลย อยากทานเนาะ
ตอนนี้บานดิ้ง
ฮะ
บานดิ้งไร
บาน
นี่ทีเลย
แต่อันนี้นะ
เฮ้ยพี่ไหนเลยวะ
อันนี้นะ
เนื้อปัง
ในตังนี่นะ
ว่า
เป็นบ้านเบื่อหน่าย
แนวนี้
เป็นบ้านเบื่อ
มึงบากบากนกบากไง
นะ
มึงละบาก
ตายกันดำบ้าน
ตอนบากเนี่ยรถบากเนี่ย บากเนาะนั่นนี่
นะ
บากเนาะ
จากนะแต่ว่าเรียนแต่เคลียร์ ฮะ
เราด่าแล้ว บากแน่กว่า
นี่ครับ
นายก็ยังมามูจี
ไม่เกิน อีก 4-5 วันครับ ตรงนี้เป็นรูปเป็นร่างที่จบแน่นอนครับ วันนี้ก็น่าจะใส่กระจกจบแล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะเหลือการก่อบล็อกครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดครับ ก่ออิฐอยู่ฝั่งนี้นิดนึงครับ เก็บรายละเอียดก็น่าจะจบครับทีนี้ สวยงามครับผม เราว่าทำไม่ให้ทำแบบสบายๆครับ ไม่อลังการแต่พอ ทำงานออกมาแล้วมันไม่ฮะมันจะบานปลายไปเรื่อยๆครับเนาะ เพื่อต้องการความสวยงามครับ และความสะอาดสะอาดครับกับการเลือกซื้อเลือกหาครับ อยากมาซื้ออาหารทะเล หรือว่าหมูไก่ครับเป็นของ CP ครับนี่ฮะสาขากระสังของเราครับจะอัปเดตให้ดูทุกๆวันครับ เนี่ยช่วงนี้เราอัปเดตช่วงการทำงานครับแล้วก็ช่วงเย็นก็ถ้างานออกมาจบก็จะอัปเดตให้รอบนึงครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับกับทีมงาน CP ช็อป CP ครับสาขากระสังครับผม วันนี้มาให้เห็นผลงานของช่างร่วมครับช่างมือหนึ่งของพวกเรา ช่างกระจก ช่างในตำนานครับอันเรื่องชื่อครับของสุรินทร์ครับ ข้ามฟากมาหากินที่บุรีรัมย์ครับวันนี้ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ